สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมา test เกมบน iPad Gen เก้า ซึ่งมีทั้งหมด หก เกมนะครับ เป็นเกมที่หลายๆคนนะครับชอบเล่นกัน เดี๋ยวยังไงกราฟิกเป็นแบบไหนสำหรับน้องๆพี่ๆท่านไหนนะครับที่กำลังตัดสินใจซื้อนะครับ ลองดูกราฟิกกันเลยครับ
Oh no! Thing I prepared my secret weapon, Explosive Puppet Baron Bunny!
เกมที่สองครับ Free Fire และในวันนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ได้ดูตัวเกมกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ เกมที่ สาม ครับ Asphalt เก้า ว้าว เกมที่ สี่ ครับ Call of Duty
Frontline.
Taken the lead.
Changing mag! Headshot! Enemy contact!
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by. Hunter killer drone on standby. Predator missile awaiting orders.
Enemy! Reloading! Cover me! Target down!
Objective almost complete. Keep it up.
Target's in sight! Headshot! I'm hurt! Contact with enemy! Tango down! Need backup! Reloading! Target down! Target's in sight!
เกมที่ ห้า เกมยอดฮิต อาร์ โอ วี เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผ่านไปแล้วทั้งหมด ห้า เกมนะครับ รับชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ ห้า แล้วนะครับ เกมสุดท้ายนั่นจะเป็นตัว พับจี นะครับ เพื่อนๆลองดูกราฟิกนะครับ ดูตัวสีจอนะครับว่าโอเคไหมรับได้หรือเปล่า หรือว่าตัว frame rate นะครับที่มันมีการกระตุกเกิดขึ้นบ้าง หรือว่ามีการหน่วงนะครับในระหว่างที่เล่นเกมตรงนี้รับกันได้หรือเปล่านะครับ สำหรับผมนะครับที่ผมดูตรงนี้มันก็คือไม่ได้ปรับสูงสุดนะครับ ก็พอเล่นได้ แต่ถามว่าภาพออกมาสวยโอเคไหม ผมว่าถ้าด้วยราคาขนาดนี้ผมว่าโอเคมากเลยนะครับแต่ยังไงนะครับ ขึ้นชื่อว่า iOS เนี่ยเรื่องกราฟิกการ์ดจอนะครับสำหรับค่ายนี้เนี่ยไว้วางใจได้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เกมสุดท้ายกันแล้วนะครับ นั่นก็คือเกมที่ หก นะครับ พับจี Mobile และทั้งหมด หก เกมนี้นะครับที่เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจได้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามอะไรนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับคุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ